หล่อไหมลาอีลาลาลา ลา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 วิกเตอร์ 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 ไอเล่นหน้าต่างทำไม ลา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  ลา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 อีอี อะ พอแล้วไม่ต้องเขิน เด็กเห็นเด็กไหมว้าเด็กอยู่ในนี้ ฮัลโหล ฮัลโหลวิกเตอร์หรือเปล่าครับขอใส่วิกเตอร์หน่อยฮัลโหลฮัลโหล ขอใส่วิกเตอร์หน่อย ฮัลโหลฮัลโหลอะฮัลโหลฮัลโหลอะฮัลโหลฮัลโหลอะฮัลโหลฮัลโหลขอใส่วิกเตอร์หน่อย ฮัลโหลฮัลโหลขอใส่วิกเตอร์หน่อยนะ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลขอใส่วิกเตอร์หน่อย ฮัลโหลฮัลโหล นั่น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  อ่ะอ่ะอ่ะ ทาแป้งแน่ดิ โอ้ยกินแป้ง
กุหลาบซาตาน